Time to know.
สวัสดีครับ ได้เวลา Time to Know ถึงเวลาต้องรู้แล้วนะครับ กับผมออตโต้วสันต์ครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับ ถึงเรื่องราวของประเทศไทยของเราครับ ตอนนี้เนี่ยหลายคนพูดถึงเยอะนะฮะว่ากำลังก้าวเข้าสู่การเป็นฮับหรือเป็นศูนย์กลางของการถ่ายทำภาพยนตร์ในระดับโลกนะครับ ว่าวันนี้เนี่ยเป็นอย่างไรหลังจากที่ก่อนโควิด แล้วก็หลังโควิดนะครับ เราจะมาพูดคุยครับกับท่านทูตนริศโรจน์เฟื่องระบิลนะครับ ซึ่งท่านเป็นประธานคณะกรรมการภาพยนตร์แล้วก็วีดิทัศน์คณะที่สองนะครับ ที่รับผิดชอบในเรื่องนี้โดยตรงเลย เดี๋ยวเราจะมาคุยกับท่านทูตนะครับ ท่านทูตสวัสดีครับ
สวัสดีครับนอตโต้สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีอีกทีนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
รู้สึกว่าวันนี้ท่านทูตแต่งตัวสบายๆ ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
ผมอยู่ที่โคกกลอยจังหวัดพังงาครับ
ครับ ได้ข่าวว่าก็ลงไปดูเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ด้วยเหมือนกันใช่ไหมครับ
อ่าตอนนี้มาคุมควบคุมดูแลการถ่ายทำเรียลิตี้โชว์ของเยอรมันซึ่งเข้ามาปักหลักอยู่ที่พังงาเป็นปีที่สี่แล้ว
อา อ
เป็นรายืการยอดนิยมผมผมบอกไม่ได้นะครับพอดีมันมีมันมีเรื่องลิขสิทธิ์บอกได้แค่ว่าเป็นชื่อรายการเอ่อเป็นเรียลิตี้โชว์แบบหนึ่งคล้ายๆแบบเอ่อ
ม
Big Brother เข้าบ้านกันแล้วมีการคัดออกอะไรเงี้ยนะฮะแล้วก็รายการนี้เป็นเป็นเป็นรายการได้รับโหวตเป็นอันดับหนึ่งของเยอรมันด้วย
อา ครับ ซอฟต์พาวเวอร์ของไทย การถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยเราจะเห็นว่ามีทุกยุคทุกสมัยเลยในบ้านเรา
ครับ
จริงๆก็เริ่มมากันกว่า ห้าสิบหกสิบ ปีแล้วล่ะที่มีกองถ่ายมา
โอ้ยมีมานานแล้วครับ
ถ่ายทำและนานแล้วนะฮะ คราวนี้ท่านทูตนะครับ จริงๆก็เอ่อเคยเป็นอดีตทูตในหลายๆประเทศเลย ผมมีความสงสัยว่าท่านมาเกี่ยวข้องหรือว่ามาดูแลเรื่องของการถ่ายทำภาพยนตร์ในประเทศไทยได้ยังไงครับ แล้วตอนนี้ทำ
ครับครับ
หน้าที่อะไรยังไงอยู่บ้างครับ
ครับอันนี้เป็น good question ครับมีคนสงสัยเยอะคืออย่างนี้ผมเองเนี่ยเมื่อสมัยยังไม่ได้เป็นทูตเป็นเป็นยังอยู่ที่กองการทูตวัฒนธรรมกรมสารนิเทศกระทรวงการต่างประเทศงานเรื่องภาพยนตร์เนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของงาน soft power นะฮะ soft power สมัยก่อนเนี่ยเราเรียกกันว่าเอ่อ cultural diplomacy คือการทูตวัฒนธรรมแต่ตอนหลังเนี่ยมันมามามีเอ่อเอ่อใช้คำพูดว่า soft power แทนนะฮะ soft power นี่ก็คือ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 เรื่องเดียวกันนั่นแหละเอ่องานภาพยนตร์งานกีฬางานอะไรพวกนี้เป็นส่วนหนึ่งของงาน soft power แล้วก็เอ่อผมเนี่ยเป็นตัวแทนในกระทรวงต่างประเทศเข้าอยู่ในคณะกรรมการ Film Board เนี่ยตั้งแต่สมัยผมยังเป็นข้าราชการระดับกลางอะนะฮะหรือตอนนั้นเป็นผอ.กองการทูตวัฒนธรรมผมก็เป็นตัวแทนก็ร่วมโอ้อยู่ในคณะกรรมการนี้มา ยี่สิบ กว่าปีแล้วแหละอันนี้พอพอผมเกษียณปุ๊บทางกรมกระทรวงท่องเที่ยวก็เห็นว่าผมเคยมีประสบการณ์มีความรู้เรื่องเกี่ยวกับนี้ก็เลยขอเชิญผมให้มาเป็นประธานคณะประธานคณะกรรมการพิจารณาภาพยนตร์ ต่างประเทศนะฮะ Film Board คณะที่สองครับ
ครับ แล้วทำไมต่างประเทศถึงอยากมาถ่ายทำบ้านเราครับ เรามีจุดเด่นอะไรที่ ที่น่าสนใจถึงเป็น เอ่อ แหล่งที่เป็นแหล่งท่องเที่ยว หรือว่าเป็นจุดไหนที่ทำให้ทีมงานต่างประเทศ ผมได้ข่าวว่ามีหลายประเทศเลยที่สนใจมาถ่ายทำที่ประเทศไทยของเราครับ จุดเด่นคืออะไรครับ?
เอ่อจุดเด่นนะ ผมเคยคุยกับแอนดรูว์แมคโดนัลล์ซึ่งเป็นผู้อำนวยการสร้างหนังเรื่อง The Beach สมัยลีโอนาร์โด ดิคาปริโอเข้ามาถ่ายทำที่เมืองไทยนะฮะเออเขาบอกว่าจุดเด่นอันหนึ่งก็คือ กองเออเขาเรียกว่าอะไร local Thai film crew อ่ะคือคณะอะไรก็อะไรเอ่อ Thai film crew อ่ะเขาเรียกจะเรียกว่าอะไรดี คนที่ทำงานในวงการภาพยนตร์ที่เป็น local ที่เป็นคนไทยเนี่ยมีประสบการณ์สูงนะฮะมี skill แล้วก็คนไทยเราเนี่ยถ้ารู้จักกันแล้วเนี่ยจ้างร้อยหนึ่งเนี่ยทำให้ได้ถึงสองร้อยถ้ารู้จักกันนะขณะเดียวกันเขาไปเทียบกับประเทศอื่นเนี่ยก็บอกว่าสมมติจ้างร้อยหนึ่งเนี่ยทำให้ได้แค่แปดสิบหรือ
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือต้องอัดฉีดกันอีกอันนี้คือมันเป็นเรื่องของมิตรจิตมิตรใจเป็น hospitality นะฮะสองเอ่อ location บ้านเราเนี่ยสวยไม่แพ้ใครแล้ว infrastructure เราดีมากตอนนี้การเข้าถึงไม่ว่าคุณจะอยู่คุณจะเป็นฉากเมืองสตูดิโอของเราก็มีสตูดิโอระดับโลกซึ่งซึ่งมีคุณภาพเสียงอะไรทุกอย่างนี่คือเป็น world class เลยนะฮะอย่างหนังหนังหนังที่ถ่ายหนังเรื่อง thirteen Life The Cave อะไรพวกเนี้ยเอ่อที่ที่ถ่ายเป็นข้างในฉากถ้ำหลวงนางนอนเนี่ยคุณรู้ว่าฉากถ่ายที่สตูดิโอแถวบางบ่อนี่เอง
อื
ฉากถ้ำถ้ำหลวงนางนอนเนี่ยเขาไปถ่ายสามมิติมาแล้วมาจำลองแล้วมาสร้างฉากขึ้นในสตูดิโอนะฮะหรือ
ม ครับ อืม
ฉากที่อะไรรัสเซลโครกับแซคเอฟรอนมาถ่ายหนังเรื่อง Beer Run แล้วต้องเป็นฉากท่าเรือไส้ง่อนอะไรพวกนี้เนี่ยนะฮะเอ่อถ่ายที่ถ่ายที่ท่าเรือพระประแดง
อื
หรือเวิร์นครเกษมเนี่ยก็เป็นฉากที่แปลงเป็นไม่ว่าจะเป็นเมืองแขกเป็นเมืองอินเดียเป็นญี่ปุ่นเป็นจีนเป็นเวียดนามทำได้หมดเลย
ม ก็ถือว่านอกจากจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวแล้วเนี่ย สตูดิโอบ้านเราก็ยังตอบรับให้กับ เอ่ออุตสาหกรรมภาพยนตร์ได้
ถูก ใช่ครับใช่ครับแล้วสตูดิโอเนี่ย
อย่างมากทีเดียว
หนังต้องบอกคุณออตโต้อย่างหนังที่เข้ามาถ่ายมันไม่ใช่หนังใหญ่หนังยาวเดียวอย่างนี้จำนวนที่เข้ามาที่ที่เห็นเยอะๆเนี่ยมันเป็นหนังโฆษณา
อ
มิวสิกืวิดีโอเป็นเรียลิตี้โชว์เป็นอะไรหลายอย่างแล้วก็หนังที่ทำเงินจริงๆที่ผมชอบคือหนังโฆษณาหนังโฆษณาเนี่ยคือใช้เวลาน้อยแต่ว่าเงินลงทุนสูงมากเพราะมันต้องเร่งเร่งทำให้เสร็จนะฮะผมได้คุมการถ่ายทำหนังโฆษณาเนี่ย
ม อืม อืม
หลายเรื่องแล้วไม่ว่าจะเป็นพวกมือถือระดับโลกเนี่ยของของยี่ห้อดังๆทั้งหลายเนี่ยถ่ายในเมืองไทยทั้งนั้นเลย
อื
และเมืองไทยเนี่ย
ม
ฝ่ายอาร์ตฝ่ายศิลป์เราเก่งมากคุณจะให้เป็นฉากประเทศไหนล่ะเราเนรมิตให้หมดเราทำให้ได้หมด
อืม
นะครับแล้วก็ ตัว extra ที่ประกอบฉากเนี่ยคุณจะเอา look แบบไหนล่ะ ยุโรป European จีนอินเดียมีได้หมด
อันนี้มองแล้วเนี่ยนะครับ ประเทศไทยจะได้ประโยชน์อะไรจากการที่เป็นแหล่งถ่ายทำภาพยนตร์น่ะครับท่าน
อ่ะก็อย่างน้อยการเข้ามาคณะหนึ่งนี่มันมีเงินสะพัดถูกไหมฮะ
ครับ
คณะหนึ่งเนี่ยอ่าสมมติถ้าเราได้หนังใหญ่ๆเรื่องหนึ่งเงินลงทุนสักพันล้านบาทเนี่ย ตัวนี้มันกระจายมาเป็นอะไรบ้าง เป็น ค่าใช้จ่ายต่างๆ เอ่อพวกกองถ่ายก็ต้องเช่ารถมี catering มีเรื่องอาหงอาหารมีอะไรต่างๆแสงสีเสียงประกอบฉากอุปกรณ์มันกระจายเงินอยู่ในนี้แหละครับ เห็นไหมฮะ
อืม
แล้วก็เสร็จแล้วก็ยังช้อปปิ้งกันอีกอะ มันผลพลอยได้มันเยอะฮะ
รวมไปถึงเรื่องของการเผยแพร่สถานที่ในบ้านเราไปยังต่างประเทศด้วย
ใช่ใช่คือคือคนก็ถามว่าเอ๊ะเราเราให้ถ่ายทำแล้วเรารู้ได้คือมันหนังมันไม่จำเป็นต้องผูกขาดว่าต้องเป็นประเทศไทยทุกเรื่องหรอกแต่ว่า คนในวงการหนังเขาจะรู้กันเองว่า ว่าการถ่ายทำเนี่ยเมื่อสุดท้ายเนี่ยเขาเขาจะ เขาเขาจะขึ้นเนี่ยถ้าถ้าคุณดูหนังจนจบเขาจะขึ้นว่า special thanks to อะไร Film Board of Thailand location shoot ที่ไหนอะไรเงี้ยคนคนในวงการหนังเขาจะดูตรงนี้เขาจะรู้นะฮะ
อืม ครับ
เอ่อ หนังเนี่ยเอ่อมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเป็นเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเทศไทยเสมอไปหรอก เราเราเปิดกว้างเป็นอินเตอร์เพราะฉะนั้นมันก็เป็นฉากเมืองสมมุติเป็นหนังซูเปอร์มาเวลก็มาถ่ายที่ไทย นะฮะหนังบางเรื่องเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับอัตชีวประวัติของผู้นำวีระดับ ผู้นำของโลกเนี่ยหลายคนซึ่งบางบางบางเรื่องเนี่ย ผู้นำคนนั้นโตในอินโดนีเซียหรืออะไรเงี้ยนี่เคยมีนะฮะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายที่อินโดถ่ายในไทย หนังอเมริกันเกี่ยวกับสงครามเวียดนามเนี่ย
อืม
เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยถ่ายในเมืองไทยเกือบหมดเลย
อื
ไม่ได้ไปถ่ายที่เวียดนามเลย
ม ครับ แล้วสถานที่ยอดนิยมอะครับ จังหวัดไหนที่แบบว่า เอ่อ กองถ่ายเขานิยมมาขออนุญาตไปถ่ายทำมากที่สุดครับ
ส่วนใหญ่ถ้าเป็นคือพูดถึงถ้าพูดถึงภาพรวมของไม่ใช่เฉพาะหนังใหญ่อย่างเดียวเป็นพวกเรียลิตี้โชว์มิวสิกวิดีโอหรือโฆษณานะก็จังหวัดชายทะเลแหละฮะก็ภูเก็ตนี่แหละภูเก็ตกระบี่พังงานะหรือถ้าเชียงเชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับคราวนี้เราก็มีมาตรการซึ่งซึ่งซึ่งเราก็พยายามจะให้เข้าไปเมืองรอง
ครับ อืม
เขาเรียกว่า incentive
อืม
คือตอนนี้ incentive เนี่ยเราก็ให้แบบว่าถ้าสมมุติว่าคุณมาลงทุนเกิน ห้าสิบ ล้านบาทเนี่ยคุณได้เงินคืน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เป็น cash rebate เป็นเป็นเงินคืนให้นะฮะแต่ว่าถ้าหนังเรื่องนั้นเนี่ยมีเนื้อหาเกี่ยวกับประเทศไทยส่งเสริมภาพลักษณ์ไทยหรือไปถ่ายที่เมืองรอง เช่นไปถ่ายที่เมืองนครนายกหรือบุรีรัมย์อะไรเงี้ยซึ่งไม่ใช่เมืองหลักๆที่เขาไปถ่ายกันเนี่ยเราให้เพิ่มอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ คือรวมแล้วไม่เกิน
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเป็นเงินคืนสมมติเขาลงทุนพันล้านเนี่ยเขาก็ได้เงินคืนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าเอาปลาเล็กล่อปลาใหญ่
อืม
แล้วเมื่อเขามาลงทุนเนี่ยเงินมันก็สะพัดอยู่ในประเทศ มันก็หมุนค่าโรงแรมแหละทีมงานพักโรงแรมเช่ารถใช่ไหมฮะอาหารเนี่ยมันทุกอย่างมันวนอยู่ในผู้ผู้ผู้ประกอบการทั้งนั้นเลย
ก็คือเข้ามา ใช้ เข้ามาใช้จ่ายเงินในประเทศของเรา สร้างรายได้ให้กับ
ถูกต้อง
กรของเราประชาชนของเราด้วย
ถูกต้อง แล้ว นอกจากใช้จ่ายแล้วเนี่ยเราก็ได้การถ่ายทอดประสบการณ์การทำหนังเพราะฉะนั้นคนไทยเนี่ยหนังสังเกตไหมว่าหนังไทยหรือ entertainment ของไทยเนี่ยเราตอนหลังเนี่ยเราขึ้นไปขึ้นไประดับ world class เลยนะหนัง boy boy love หนังเกี่ยวกับ บี แอล อะไรพวกนั้นเนี่ยเราตีตลาดได้เพราะทีมงานที่ที่ที่ทำงานก็เคยทำงานกับพวกฝรั่งนั่นแหละมันก็สั่งสมประสบการณ์กันมา
อืม อืม
ใช่ไหมนี่คือการ
เก็บประสบการณ์มา
ใช่มันคือประสบการณ์ระดับฮอลลีวูดระดับ world class แล้วมันก็ถ่ายทอดมาทำไมหนังโฆษณาของไทยถึงติดอันดับทำออกมาดีเพราะมันมีการสั่งสมเราได้ประสบการณ์จากจากจากเมืองนอกมาด้วยอืม
แล้วประเทศ ครับ ครับ แล้วประเทศไหนที่เข้ามาถ่ายทำบ้านเราเยอะสุดอะครับ เป็นทางยุโรป
ก็เนี่ย
หรือว่าฝั่งเอเชีย
ยุโรปอเมริกายุโรปนะฮะจีนอินเดียพวกนี้ที่เป็นหลักๆ
อา อ๋อ มีหนังอินเดียเข้ามาถ่ายทำเยอะเหรอครับท่าน
เยอะเยอะมากครับอย่างอินเดียเข้ามาเยอะเลย
ทูต อา อา
ผมเนี่ยไปเป็นกลุ่มแรกๆที่ไปเปิดเขาเรียกว่าไปเปิดอะไรอ่ะเมื่อยี่สิบกว่าปีที่แล้วไปทำไทยไนท์กันที่มุมไบคือตอนนั้นเนี่ยเรามองว่ากองถ่ายอินเดียมักจะไปถ่ายกันแถวตอนออกกลางหรือไปยุโรปแล้วก็แนะนำให้เขาว่าเฮ้ยเรามาถ่ายที่ไทยสินะแล้วเราก็มีไปจัดงานเชิญชวนให้แล้วก็เชิญผู้ผู้ในการสร้างหนังของเขาเนี่ยมามุมไบนี่คือบอลิวูด
ครับ อืม ครับ
แล้วก็เข้ามาปรากฏว่าอินเดียเข้ามายี่สิบกว่าปีแล้วผมจำได้หนังเรื่องแรกเนี่ยมีอดีต Miss World หรือ Miss Universe ของอินเดียเนี่ยมาถ่ายกันที่แหลมพรหมเทพนี่แหละหลังจากนั้นก็เข้ามาตลอดเลยนะมิวสิกวิดีโออะไรทั้งหลายที่เห็นวิ่งวิ่งกันเอ่อร้องเพลงอะไรเงี้ยก็มาถ่ายที่ไทยเยอะครับ
อืม ครับ แล้วตัวเลขใน ในช่วงของการถ่ายทำที่ต่าง นัก เอ่อ ทีมงานต่างประเทศอะครับ เข้ามาในช่วงของก่อนโควิด โควิด แล้วก็ตอนนี้ครับ ท่านทูตครับ มีจำนวนการถ่ายทำเยอะไหม กี่เรื่องครับ แล้ว เอ่อ การสร้างรายได้ให้กับประเทศอะครับ เป็นมูลค่าประมาณเท่าไรครับ
เอ่อถ้าตัวเลขที่ผมให้คุณเอ่อส่งให้คุณให้ให้คุณออโต้ดูเนี่ยนะฮะคือปีปีหกห้า มันมีประมาณสามร้อยกว่าเรื่องแต่ว่าเงินเงินที่ได้เนี่ยประมาณ หกพันสี่ร้อย ล้านบาท
อืม
นะฮะซึ่งซึ่งในขนาดเป็นเป็นยังยังเป็นช่วงที่ยังมีโควิดนะ
ครับ
ยังไม่ได้เปิดประเทศเต็มที่นะ นะฮะ
ครับ
เห็นไหมฮะแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยทำสถิติเลยเป็นเป็นน่าจะสูงสุดตั้งแต่นั่นมาเลยนะฮะ แต่ก่อนนี้เราทำได้เกือบ ห้าพัน ล้าน สี่พัน กว่าล้านอะไรพวกนี้ก็ถือว่าโอ้ ก็ถือว่าดีมากแล้วนะแต่ว่า
อืม
ปีที่พีคที่สุดคือปีห้าเก้ามีหนังเข้ามาถ่ายทำเจ็ดร้อยกว่าเรื่องแต่ว่าเงินที่ได้มันมา สี่พัน กว่าล้าน
ครับ
แต่ว่าตอนหลังเนี่ยหนังหนังถ้าเป็นหนังใหญ่ เข้ามาเนี่ย แต่ละเรื่องนี่มันลงทุนหลายร้อยล้านบาทเลย อันเนี้ย
อา
ถึงแม้จะเป็นจำนวนหนังน้อยกว่าสามร้อยกว่าเรื่องน้อยกว่าเจ็ดร้อยกว่าเรื่องแต่ว่าเงินลงทุนมหาศาลกว่า
ครับผม ก็อยากถามท่านทูตต่อนะครับ เรื่องของการขออนุญาต หรือว่าการจะเข้ามาถ่ายทำอะครับ มีหลายคนพูดถึงเยอะมากเลยว่า อยากจะให้ทางหน่วยงานน่ะทำเป็นลักษณะของ One Stop Service อะครับ มันพอเป็นไปได้ไหมครับ?
เออ คืออย่างนี้ต้องเข้าใจ nature ของการถ่ายทำหนังก่อน ไอ้เรื่อง one stop service เนี่ยทุกคนอยากทำพูดกันมานานแล้วแต่ว่าโดย nature ของมันเนี่ยมัน หลายอย่างมันทำไม่ได้ในในการเป็น one stop service นะฮะเพราะว่าอะไรการหนังที่เข้ามาเนี่ยเอาเรื่องแรกๆก่อน เอ่ออย่างเช่นมันมามันต้องมีเรื่องเกี่ยวกับทำ work permit ทำเรื่องภาษีภาษีอะไรพวกนี้ซึ่งมันไม่สามารถจบได้ในบนโต๊ะแค่ครั้งเดียว เพราะว่ามันมี detail เยอะมากทีนี้เราก็ทำไงได้เราก็ทำเรียกว่าเร่งรัดการถ่ายการพิจารณาเนี่ยให้เสร็จเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะฮะ เอ่อสมัยก่อนเนี่ยย้อนหลังไปยี่สิบกว่าปีที่แล้วเนี่ย การถ่ายทำขอถ่ายทำภาพยนตร์เนี่ยโอ้โหกรอกเอกสารเป็นหน้าๆเลย เยอะมากแต่ตอนหลังเนี่ยเราก็มาตัดทอนให้ให้ให้กรอกหน้าสองหน้าเองไม่เกินไม่หนึ่งในหนึ่งหน้าเนี่ยแหละแล้วก็เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ลดขั้นตอนลงไปเยอะมาก ยื่นออนไลน์ได้อะไรพวกนี้นะสมัยก่อนนี่ต้องโอ้สมัยก่อนนี่วุ่นวายมากแล้วก็เราก็ตั้ง limit ไว้เลยว่าเราถึงต้องมีคณะกรรมการสามคณะคณะที่หนึ่งคณะที่สองคณะที่สามเพราะอะไร
ครับ
เพราะว่าเพื่อเพื่อรองรับการขอถ่ายทำภาพยนตร์ ว่าสมมุติถ้าคุณพลาดสมมติคณะ คณะแรกเนี่ยคือวันจันทร์คณะที่สองคือวันพุธคณะที่สามคือวันศุกร์คือถ้าคุณพลาดคณะไหนคณะหนึ่งเนี่ยวันใดวันหนึ่งเนี่ยคุณยังมีคณะอีกสองคณะ ที่รองรับได้นะฮะแล้วถ้าเป็นหนังโฆษณาหรือหนัง หนังอะไรพวกมิวสิกวิดีโออะไรพวกนี้ซึ่งซึ่งเนื้อหาไม่เยอะเนี่ย ถ้าเอกสารพร้อมเนี่ย คุณจะได้รับใบอนุมัติเนี่ยใบอนุญาตเนี่ยภายในสามวัน ภายในสามวันอันนี้ ขีดเส้นใต้ไว้เลยแล้วก็ถ้าเป็นหนังใหญ่ภาพยนตร์ซึ่งมีต้องมีสคริปต์เยอะซึ่งคณะกรรมการต้องถ่ายนี่ต้องต้องพิจารณานิดนึงไม่เกินเจ็ดวันต้องได้ใบอนุญาตถ้าทุกอย่าง
ครับ อืม
ครบนะอันนี้คือพยายามเร่งแล้ว อันนี้ต้องมาพูดถึงเรื่องเรื่องเรื่อง one stop service ก็มีเห็นมีนักการเมืองบางคนมาพูดว่าเนี่ยอยากให้มี one stop service มีอะไรทุกคนอยากให้มีครับแต่ว่าในความเป็นจริงเนี่ย เอ่ออย่างเช่น การถ่ายหนังเนี่ยโปรแกรมมันไม่นิ่งคุณจะจบได้ยังไง ถ้าถ้าเข้ามาบนบนโต๊ะเพราะว่าเดี๋ยวคุณต้องมีการเปลี่ยนแปลงการถ่ายทำตรงนู้นตรงนี้คุณต้องไปขออนุญาตพื้นที่เช่นขอตำรวจปิดถนนอะไรเงี้ยมันจบได้ไหมล่ะ จบไม่ได้ ใช่ไหมฮะแล้วก็ อันนึงที่ผมผมผมก็บอกว่า คือเมื่อจริงๆเมื่อคณะกรรมการฟิล์มบอร์ดของกระทรวงท่องเที่ยวเนี่ย อนุมัติไปแล้วเนี่ย เมื่อมีใบอนุญาตแล้วเนี่ยเมื่อเข้าพื้นที่เนี่ยมันไม่ควรจะต้องไปขออนุญาตซ้ำซ้อนอีกนะฮะปรากฏว่ามันก็มีพวกอบตอบจนั่นแหละไปตั้งตน เป็นเหมือนกับเป็น อยากให้มีสร้างอำนาจคือต่อรองเป็นของตัวเอง ในการว่าต้องให้คณะถ่ายทำเข้ามาขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยซ้ำซ้อนนะฮะอันนี้แหละแล้วผมถามคำหนึ่งอ่ะนักการเมืองที่ออกมาบอกว่า เอ่ออยากให้ไม่มี one stop service อบตอบจก็คือนักการเมืองท้องถิ่นจากพรรคต่างๆนั่นแหละ พรรคการเมืองนั่นแหละที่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 ไปตั้งกฎเกณฑ์ซ้ำซ้อนขึ้นมาแล้วตัวคุณเองก็มาโจมตีภาคราชการว่าทำไมไม่สามารถเอ่อ เอ่อทำให้เป็น one stop ราชการก็ทำแล้วก็พยายามทำแล้วพยายาม expedite คือเร่งรัดทำให้ทุกอย่างมันนั่นหมดแล้ว แต่อย่างบางอย่างเรื่องบางเรื่องเนี่ย ถ้าคุณไม่เข้าใจ nature ของของหนังเนี่ยคุณคุณจะรู้เลยว่า เมื่อคุณเข้ามากองถ่ายคนเป็นร้อยคุณต้องไปทำ work permit คุณจบในในในการประชุมหนึ่งครั้งได้ไหมมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะการเสียภาษีคือการเคลียร์ภาษีต่างๆหรือการยกเว้นอะไรเนี่ยมันก็ต้องทำเรื่องเอกสารไปไปยื่นที่สรรพากร มันทำจบได้ภายในโต๊ะโต๊ะโต๊ะกรรมการพิจารณาที่ผมผมพิจารณาทุกวันศุกร์ไหมมันทำไม่ได้แต่ว่าทำยังไงก็ตามให้มันเสร็จได้เร็วที่สุด
ครับ
ขณะเดียวกัน ก็คุณคุณก็บอกพวกนักการเมืองคุณก็บอกนักการเมืองท้องถิ่นที่มาจากพรรคพวกคุณเองสิว่าอย่าไปตั้งตนเป็นฟิล์มบอร์ดซ้อน
อืม
อบตอบจเนี่ยคุณก็เมื่อเห็นใบอนุญาตของของกระทรวงท่องเที่ยวคุณก็อนุญาตให้เขาสิคุณต้องไปตั้งตนให้เขาต้องมาซูฮกคุณอีกทำไม ใช่ไหมฮะเพราะอันนี้ผมผมย้อนถามกลับไปยังนักการเมืองที่ตั้งคำถามนี้ด้วยนะว่า ถ้าคุณคุณอยากจะมีช่วยจริงๆอ่ะคุณก็ต้องบอกพวกนักการเมืองท้องถิ่นอบตอบจนั่นแหละลดลดอีโก้ของตัวเองลง
แสดงว่าอันนี้เป็นปัญหาอยู่เหมือนกัน ณ ปัจจุบันนี้ก็ยังเป็นปัญหาอยู่
ถูก ก็ก็ก็เป็นปัญหาพูดกันมาตั้งเยอะแล้วแล้วก็ส่วนใหญ่ก็มาชี้หน้าโทษแต่ภาครัฐมันไม่ใช่ฮะ
ครับอืม
ไม่ใช่ภาครัฐอย่างเดียวเป็นเป็นภาคการเมืองท้องถิ่นเองด้วยที่ไปตั้ง
ครับ
กฎเกณฑ์ขึ้นมาไปตั้งเพื่อให้ตัวเองเนี่ยดูมีอำนาจต่อรองกับกองถ่าย
อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็คือเอาพูดตรงๆเลยบางอันก็แบบเพื่อให้เอ่อกองถ่ายเข้ามาสู่ฮกหรือต้องมาขอเลขใต้โต๊ะอันอันนั้นแหละคุณคุณคุณต้องพิจารณากันเองด้วยพรรคการเมืองเนี่ยต้องพิจารณากันเองด้วย
กลายเป็นว่ามีบอร์ดแล้ว มีซุปเปอร์บอร์ดแล้ว ต้องมีบอร์ดในพื้นที่อีก <chuckles> อืม
ใช่ใช่ใช่เพราะฉะนั้นผมถึงบอกผมกล้าผมกล้าผมกล้าพูดเลยไงว่าเออแหมเวลานักการเมืองมาโจมตีภาคภาครัฐทำไมถึงเออทำไมไม่ทำ one stop service ได้แล้วคุณล่ะแล้วพวกคุณล่ะคุณทำคุณคุณพวกคุณพอคุณเป็นได้อำนาจในในท้องถิ่นน่ะคุณตั้งตนขึ้นมาทำไมอ่ะเขามี film board เขาอนุญาตแล้วอ่ะแล้วคุณคุณคุณจะมาเรียกร้องเรียกร้องขอขอให้ทางคณะถ่ายทำเข้าไปขออนุญาตคุณคุณซ้ำซ้อนอีกทำไม
ครับ ครับ อันนี้ก็ต้องฝากเอาไว้ให้คิดนะครับ ว่า จะต้องทำยังไงกันต่อไปนะครับ
ใช่ก่อนก่อนที่คุณจะก่อนที่
อืม
ครั้งฝ่ายภาครัฐนี่เขาพยายามเร่งรัดมีมาตรการมี incentive มีอะไรให้เอ่อทุกอย่างทำให้คือถ้าเป็นหนังหนังหนังโฆษณาหรืออะไรพวกนี้ภายในสามวันคุณต้องได้ใบอนุญาตแล้วนะฮะ
ครับ
หนังใหญ่เจ็ดวันต้องเสร็จอันนี้เราช่วยแล้วเราพยายามทำเต็มที่แล้วนะฮะแล้วก็ต้องเข้าใจ nature ของหนังอีก
ครับ แล้วท่าน ครับ
สรุปนิดนึงว่า nature ของหนังเนี่ยมันไม่สามารถจะทำให้เป็น one stop service ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันทำไม่ได้
ครับ แล้วท่านทูตมองยังไงครับ เรื่องของการ เอ่อ ต่างชาติเข้ามาถ่ายทำในอนาคตในบ้านเรานี้จะเติบโตมากน้อยแค่ไหนครับ?
ก็คือถ้าถ้าเราบ้านเราเนี่ยบ้านเราเนี่ยอย่างที่บอกว่าเอ่อ reputation คือชื่อเสียงทางด้านนี้เนี่ยนะฮะเขาก็เป็นปากต่อปากมันเป็นเรื่องในวงการหนังนี่มันเป็นนั่นนั่นอย่างคือเขาจะเขาจะเขาจะเชื่อถือเขาจะมีเขาเรียกว่า trust หรือความเชื่อมั่นน่ะเมื่อเข้ามาครั้งหนึ่งแล้วเขาประทับใจเนี่ยเขาก็จะบอกต่อนะฮะเพราะฉะนั้นเอ่อการที่ทำไมเราถึงได้ได้เรายังคงความเป็นฮับหรือคนที่เข้ามาเพราะเขาบอกต่อแล้วการที่เข้ามาเนี่ยนอกจากถ่ายทำแล้วเขาได้เที่ยวด้วยเขาได้พักผ่อนเขาได้รีแลกซ์ด้วยอย่างตอนเนี้ยกองผมคงกองถ่ายเยอรมันเนี่ยคนเป็นร้อยเนี่ยคือยังมีในประเทศอื่นก็จีบเขาเยอะนะฟิลิปปินส์อินโดมาเลเวียดนามแต่เขาไม่ไปเพราะเขาถือว่าเขาเขาลงหลัก settle down ที่เมืองไทยเขาเช่าที่ห้าปียาวเลยนะเช่าที่แถวโคกลอยเนี่ยแล้วทำคือคือเขาบอกเนี่ยประเทศอื่นก็มาจีบเขาแต่ว่าเขาเขาพิจารณาโดยเขาคิดเอ่อเขาคิดสารตะแล้วอะ
อืม
มันคุ้มกว่า เพราะอะไร infrastructure เราดีกว่า ถ้าถามว่าธรรมชาติของอินโดฟิลิปปินส์ดีไหมดี ฟิลิปปินส์เนี่ยสวยด้วย เกาะต่างๆสวย แต่ว่า infrastructure สู้เราได้ไหมล่ะ เห็นไหมฮะ การจะเดินทางที
ครับ
cost มัน cost มันโสหุ้ยมันมันมหาศาลเลยระหว่างเกาะต่อเกาะนะ
สูง
แล้วก็อย่างที่บอก skill ที่เขาประทับใจที่สุดคือคนไทยเนี่ย ถ้ารู้จักกันเป็นเพื่อนสนิทกัน รู้ใจกันแล้วเนี่ย จ้างร้อยหนึ่งเนี่ยกูทำให้ได้ร้อยห้าสิบทำให้ได้สองร้อยก็ได้ ขณะเดียวกันถ้าประเทศอื่นเนี่ยเอออย่างประเทศเพื่อนบ้านเนี่ย
ครับ
เคยมีคณะถ่ายทำเนี่ยผมผมพิจารณาให้เนี่ยหลายหลายคณะบอกเอ้ยเขาอยากขอไปลองประเทศเพื่อนบ้านเอาบอกตรงๆก็ได้ไปมาเลไปเวียดนาม สุดท้ายเนี่ยซมซานกลับมาขอถ่ายทำต่อที่ไทยผมบอกอ้าวไปแล้วทำไมไม่กลับมาแล้วบอกอ๋อไปแล้วเจอปัญหาเยอะ ขอกลับมาถ่ายต่อที่ไทย เป็นต้นเนี่ยผมผมพิจารณาหลายคณะแล้วเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นผมผมผมไม่แคร์หรอกใครที่บอกว่าอุ้ยเนี่ยเวียดนามจะแซงไปเลย ใส่พานให้ไปด้วยปรากฏว่าไปมากี่คณะแล้วไม่รู้แล้วก็สุดท้ายก็กลับมาก็ขอกลับมาถ่ายต่อที่ไทย
อืม
บางคณะไปถ่ายที่เวียดนามได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่จบฮะเพราะเจอปัญหาเยอะมากเจอคอร์รัปชันเจออะไรพวกเลยขอกลับมาถ่ายที่ไทย มาปิดมาปิดที่ไทย
อืม ครับ ครับ ท้ายสุดนี้นะครับ มีคนพูดอยู่นะว่า เมืองไทยไม่น่าอยู่ครับท่านทูต ไม่น่าสนใจในสายตาต่างชาติ <chuckles> ในกรณีที่ท่านดูแลเรื่องของการถ่ายทำอย่างงี้อยู่เนี่ย ท่านมองยังไงครับ ทิ้งท้าย
ก็ต้องต้องให้คนที่พูดเนี่ยไปเจอด้วยตัวเองไปอยู่เมืองนอก ผมนี่ก็ไปเพิ่งไปไปออสเตรเลียกลับมาเนี่ยนะเออเมืองเมืองนอกเนี่ยมันดูเหมือน perfect นะ เมืองไทยเนี่ยมันดูเหมือนไม่ perfect แต่บ้านเรามีเสน่ห์และสนุกสองคำจำไว้เลยนะฮะที่เมืองไทยมีมีสิ่งที่ดึงดูดคนคือเสน่ห์และสนุก
อืม
ขณะที่เมืองนอกเนี่ยทุกอย่างมันมัน perfect มัน too perfect ไป แล้วมันทุกอย่างมัน monotonous นะแล้วเมื่อคุณไปอยู่คนที่บอกว่าโอ้ยไม่อยากอยู่แล้วไปอยู่เมืองเมืองนอกเนี่ย ไปเถอะแล้วคุณจะรู้เมืองนอกเนี่ยทุกอย่างเนี่ย cost มันสูงกว่านะฮะเอ่อคุณต้องเสียภาษีแพงมาก แล้วคุณความสะดวกสบายมันสู้บ้านเราไม่ได้หรอก ไปเถอะใครอยากไปไปเลยผมแนะนำเพราะว่าผมเนี่ยไปผ่านประเทศมาเยอะมากแล้วไม่ว่าจะเป็นลาตินประเทศในยุโรปประเทศในเพื่อนบ้านเนี่ยผมผมก็ยังยืนยันว่าประเทศไทยเนี่ยให้โอกาสมีความสนุกความสะดวกสบายและทุกอย่างดีที่สุดแล้วล่ะ
ครับ
ไม่งั้นเขาไม่คนคนต่างชาติมันไม่ไม่กลับมากันเยอะแยะมันมีมันมีคำศัพท์คำหนึ่งพวกนักท่องเที่ยวต่างชาติออโต้คุณออโต้เคยได้ยินไหมตอนนี้
ครับ
เขาเรียก Blue Bangkok เป็นอาการอย่างหนึ่ง Blue Bangkok
Blue Bangkok เหรอครับ?
เออ Blue Bangkok คืออะไรคือ
อืม
คือเมื่อกลับไปถึงประเทศตัวเองแล้วเนี่ยเกิดการซึมเศร้า ถวิลหาอยากกลับมากรุงเทพอีกครั้งกลับมาประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งทุกคนเอ่อผมดูคลิปของฝรั่งที่เขาทำเนี่ยเขาบอก
อา
เขากลับไปแล้วเขาไปเจออากาศหนาวไปเจอสโนว์ไปเจออะไรเนี่ยเขาซึมเศร้าอยู่สองอาทิตย์กว่าแล้วสุดท้ายก็ต้องจองตั๋วแล้วกลับมาเมืองไทยอีกรอบหนึ่งเพราะเขาเกิดว่าคนก็ตั้งชื่อว่าให้คำคำบัญญัติคำนี้ว่า Blue Bangkok
อืม
คือต้องการกลับมาเมืองไทยใช่ครับ
Blue Bangkok นะฮะ นะครับ หลายคนนี่ประทับใจ แล้วก็อยากอยู่เมืองไทยแบบยาว ๆ เลยทีเดียวนะ
โอ้เนี่ยที่ที่ผมเจอเนี่ยตอนนี้ที่ผมอยู่เยอเอ่ออยู่กับกองถ่ายเยอรมันเนี่ย
นะครับ
เจอคนเยอรมันที่เป็นผู้ประสานงานที่อยู่ในไทยเนี่ยตั้งรกรากเนี่ยพูดไทยได้กันปลอเนี่ยมาอยู่เมืองไทยเนี่ย ผมเขาบอกเขาไม่กลับไปแล้วเขาอยู่เมืองไทยเขาสบายเขากลับไปเขาไปเป็นศูนย์ก็เป็น
อืม
nobody เขาอยู่ที่นี่เขาเขาสะดวกเขาแต่งงานมีมีมีครอบครัวอยู่ที่นี่แล้ว
ครับ ตั้งรกรากที่นี่เลย
ใช่ใช่
นะครับ วันนี้ต้องขอบคุณท่านทูตนริศโรจน์ เฟื่องระบิลมากนะครับ ที่มาพูดคุยกันใน
ครับ
รายการพิเศษวันนี้ Time to Know นะครับ เดี๋ยวโอกาสหน้าจะขออนุญาตพูดคุยกับท่านทูตใหม่นะครับ
ครับ ยินดีครับยินดีครับ
ครับ วันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ